ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงความรุนแรงค่อนข้างที่จะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็มักจะได้ยินข่าวชนิดของเชื้อที่กลายพันธุ์มาทำให้เกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ถ้าเราเข้าใจในหลักการ เราก็จะสามารถดูแลตัวเองสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น หมอก็จะพูดโดยรวม เจ็ด วิธีหลักในการดูแลตัวเองนะคะเพื่อให้รอดพ้นจากการติดเจ้าโควิด สิบเก้า รวมถึงหากเราได้รับเชื้อแล้ว อาการจะทุเลาลงแบบไหนให้น้อยที่สุดนะคะก็จะแบ่งเป็นประเภทแรกในการป้องกันก่อนนะคะเราก็จะเคยในการได้ยินของวิตามินซีที่ช่วยในการรักษาในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะก็มีรายงานของทางประเทศจีนอิตาลีนะคะหรือว่ายุโรปอเมริกาเองนะคะที่รักษาในขณะที่คุณหมอให้รักษาในโรงพยาบาลนะคะแต่อันนี้ก็คือยังอยู่ในการทดลองที่ทรายที่ค่อนข้างน้อยนะคะแต่ผลปรากฏว่าการรักษาควบคู่ไปเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่อาจจะยังไม่เป็นนะคะหรือว่าต้องดูแลตัวเองวิตามินซีโดสนะคะคือ ห้าร้อยถึงสองพัน มิลลิกรัมนะคะถ้าเป็น buffer C ก็จะทำให้มีการระคายเคืองกระเพาะอาหารน้อยนะคะการรับประทานสำคัญคือหลังอาหารเช้านะคะเพราะว่า ascorbic เนี่ยเขากัดกระเพาะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทานที่หลังอาหารเช้าทันทีนะคะการระคายเคืองกระเพาะอาหารจะลดน้อยลง รวมถึงถ้าทานตอนเช้าการขับออกโดยน้ำและไตก็จะดีขึ้นนะคะทำให้มีการสะสมในการเกิดนิ่วที่ไตได้น้อยลงนะคะหลักการที่สองซึ่งง่ายที่สุดและเราทำเองได้ทุกวันนะคะคือการได้รับวิตามินดีนะคะการที่เราได้นะคะแดดอ่อนๆในช่วงเช้าก่อน เก้าโมงหรือหลังจาก สิบหกนาฬิกาตอนเย็นไปแล้วแต่หลักการแขนสั้นขาสั้นทากันแดดที่หน้าได้นะคะแต่ที่ตัวไม่ทาเพราะการทาแม้กระทั่ง เอส พี เอฟ เจ็ด ก็ทำให้การสังเคราะห์วิตามินดีเขาน้อยลงแล้วนะคะหรือถ้าเลือกจะรับประทานวิตามินดีเสริมเป็นวิตามิน ดี สาม ขนาดประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน International Unit นะคะหลักสากลนะคะการสร้างภูมิคุ้มกันอีกหนึ่งตัวที่เราได้ยินเสมอนะคะเป็นเรื่องของ zinc นะคะซึ่งฟอร์มของ zinc เช่น chelate zinc ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะสิ่งที่เขาช่วยในเรื่องของโควิด สิบเก้า คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันการเกาะเซลล์โคโรนาไวรัสเนี่ยเขาเป็น envelope เซลล์คือเป็นเซลล์ตัวกลมๆใหญ่ๆซึ่งมีเปลือกเวลาที่เขาจะเจาะเข้าไปในเซลล์แล้วเขาจะมีแง่งหนึ่งแง่งนะคะคือโปรตีน S โปรตีน S เนี่ยเวลาที่เขาเข้าไปจับกับเซลล์เยื่อบุผิวทางเดินหายใจของเราเนี่ยเขาจะต้องใช้เอนไซม์หนึ่งในการช่วยนะคะคือ เอ ซี อี enzyme นะคะ เอ ซี อี ทู นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจับได้แน่นขึ้นนั่นแปลว่าเขาจะติดเข้ามาในเซลล์เรามากขึ้นนะคะซึ่งเจ้า zinc เนี่ยมีส่วนช่วยในตรงนี้นะคะในการทำให้การเกาะติดของเซลล์โควิด สิบเก้า กับเซลล์ epithelium เยื่อบุผิวเราเนี่ยเกาะติดได้น้อยลงนะคะรวมถึงอาการที่เราเจอซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะไม่เป็นแต่ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคือมีอาการรับรสได้น้อยลงนะคะ หรือว่ามีได้กลิ่นที่น้อยลง สิ่งนี้เป็นผลมาจากการที่ซิงค์ของคนนั้นเนี่ยระดับค่อนข้างที่จะต่ำ ทำให้ membrane หรือว่าตัว permeability การ stable ของเยื่อบุผิวนะคะในทางเดินอาหาร หรือว่าตุ่มรับรสนั้นนะคะเสียไป อันดับที่ สี่นะคะสำคัญเลยก็คือภูมิคุ้มกันในลำไส้นะคะ แบคทีเรียในลำไส้เองมีการเชื่อมกันระหว่างแบคทีเรียในลำไส้นะคะรวมถึงภูมิคุ้มกันข้างในปอดของเราเองนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือแบคทีเรียในลำไส้ของเราเองมีอาหารที่สำคัญชื่อพรีไบโอติกแปลว่าหากอยู่ในภาวะเช่นนี้ ถ้าคุณรับประทานผักผลไม้มากยิ่งขึ้น สิ่งนี้จะเป็นอาหารที่สำคัญของแบคทีเรียในลำไส้เรา เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะผักผลไม้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ พี เอช ร่างกายเราเป็นด่าง รวมถึงทำให้เจ้าโควิด สิบเก้า เขาเข้าเซลล์ได้ยากขึ้น และเสริมแบคทีเรียในลำไส้ของเราให้ทำงานดีขึ้นค่ะ ลำดับที่ห้านะคะคือการลดการอักเสบของร่างกายค่ะ การอักเสบจะทำให้มีการติดไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มากยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณต้องหลีกเลี่ยงในช่วงนี้คืออาหารประเภทมันทอดปิ้งย่าง เพราะเจ้าพวกนี้จะทำให้การอักเสบของร่างกายเยอะ การลดการอักเสบของร่างกายเราจะเคยได้ยินบ่อยนะคะ ในเรื่องของโอเมก้าสาม fish oil นะคะ หากที่จะเลือกทานก็เลือกทานได้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเลือกเรามักจะเห็น หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่เวลาที่เราเลือกจริงๆ ให้ดูคำว่า อี พี เอ กับ ดี เอช เอ นะคะ เขาจะมี อี พี เอ slash ดี เอช เอ อยู่ ถ้าสองตัวนี้รวมกันแล้วเข้าใกล้ หนึ่งพัน นะคะ แปลว่าประสิทธิภาพเขาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ลำดับที่หกค่ะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีอาการแล้วนะคะ เช่น เริ่มมีไข้ มีไอ มีเจ็บคอ อีกหนึ่งตัวที่จะช่วยได้นะคะ คือ เอ็น เอ ซี นะคะ N-acetylcysteine นะคะ เขามีฤทธิ์ในการละลายเสมหะ หลักการคือเขาตัดพันธะเหนียวของเสมหะ แต่สิ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นไป คือเขามีฤทธิ์ในการ antioxidant และเขาช่วยทำให้ mucolytic หรือว่าการเคลือบของเสมหะบริเวณปอดเราเนี่ยนะคะน้อยลง รวมถึงเขาเป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอน คือตัวที่จะ detoxification และช่วยในเรื่องของลดการอักเสบในร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกันนะคะชั้นโดสในการรับประทานก็จะเป็น หนึ่ง เม็ดเช้า หกร้อย มิลลิกรัมเช้า หกร้อย มิลลิกรัมเย็นนะคะ อันดับสุดท้ายอันดับที่ เจ็ด นะคะ แต่สำคัญที่สุดร่างกายเรามี พี เอช นะคะ หรือค่าความกรดด่างที่ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า ช่วงแคบมากเลย ในเซลล์ของเราเนี่ยค่ะ ระดับ พี เอช นะคะ หรือระดับกรดด่างเนี่ยเขาจะค่อนข้างกว้างกว่าในเลือด ภาวะรอบข้างเซลล์ของเราเนี่ยมีความเป็นด่างค่อนข้างมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือโควิด สิบเก้า เข้าเซลล์ยากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ทำร่างกายของเราให้มีความเป็นด่างในเซลล์มากที่สุดนะคะ หลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่เป็นอาหารสภาวะกรด น้ำหวานต่างๆ ผลไม้หวานนะคะ หรือว่าเป็นเบเกอรี่ต่างๆนะคะ soft drink ค่ะ น้ำอัดลมนะ รวมถึงแอลกอฮอล์เช่นเดียวกัน หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ยยิ่งมี พี เอช ที่มีกรดสูง หกจุดห้า ถึง เจ็ด การเข้าเซลล์โควิด สิบเก้า จะเข้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆตั้งแต่คุณหมอพูดมาการทานน้ำอุ่นนะคะ รวมถึงการทานน้ำในปริมาณ สองถึง สองจุดห้า ลิตร เลือกในกรณีที่เป็นด่างมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นในส่วนของน้ำแร่นะคะ รวมถึงน้ำที่มีภาวะเป็นด่างเช่นน้ำผัก ซึ่งมี พี เอช ประมาณ แปดถึงเก้า นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเชื้อขึ้น positive แล้วนะคะ เรามีอาการไข้ choice หรือว่าตัวเลือกในการรับประทานยานะคะ เช่นยาลดไข้ พาราเซตามอลนะคะ อันนี้เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้ อีกหนึ่งตัวที่อาจจะต้องระมัดระวังคือไอบูโปรเฟนคือกลุ่ม เอ็น เอส เอด ซึ่งเขาจะทำให้ตัว เอ ซี อี นะคะ คือตัว เอ ซี อี ทู เนี่ยอาจจะทำให้มีการยึดติดแน่นมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการลดการอักเสบ หรือว่าการใช้ยาลดไข้ในกลุ่มนี้นะคะ แล้วทานในกลุ่มที่สามารถใช้ได้แล้วไม่เกิด side effect ก็อาจจะทานในกลุ่มพวกพาราเซตามอลไปนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เราพูดถึงในเบื้องต้นที่คุณหมอบอกไป คือการป้องกันตั้งแต่แรกไม่ให้เขาติดเข้ามาในเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นการทำร่างกายให้มีความเป็นด่างมากยิ่งขึ้น จากอาหารที่เราทานจากอารมณ์นะคะ รวมถึงหลักการในการดูแลร่างกายไม่ว่าจะเป็นเพิ่มอุณหภูมิของอาหารนะคะ ซึ่งจะทำให้ envelope หรือว่าตัวยึดโปรตีนเนี่ยนะคะเขาสลายไปง่ายๆ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพียงแค่นอนก็เป็นยาที่ดีที่สุดการออกกำลังกายนะคะ เพียงแค่คุณขยับเกิน หกสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งถ้าทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ภูมิคุ้มกันเราขึ้นมากๆแน่นอนนะคะ ยาที่ดีที่สุดนะคะ ภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดเริ่มต้นที่เราเองนี่แหละค่ะ